นี่บ่ลุง
ปลาเค็งไข่ไว้เป็น เค็งกับไข่ย่างเลยซุปปลาเค็งซุ่ม
เนาะ
ต้มปลาคอเนาะ
บ่อยู่พุ่นบ่มีอีกบ่ลุงไปยกบ่
บ่มีดิ
ฮะ
บ่มี บ่มีหรอก
บรรยากาศครับผมมหาลักของเพิ่น
เนี่ย
โอ้เราอยู่ในของเราเนาะพะเยนี่ก็ได้
โอ้ยเฮียนเราวางว่าง
ได้ถุงเอาถุงนี่บ่
วางสีเราถุงมาอยู่ เอาถุงมาบ่
สวัสดีครับ
เอาอีกว่าขนาดกันเอาอีกบอกเรา
ปลาบ่
โทรให้ร้านเรามาให้
เอาอยู่บ่
บ่เอาซ้ำนี่ก็ได้พ่อไปกินห้องแล้ว
ว่าปลาสลิดปลายังไหม ที่เอาให้ว่า
เขามีไก่ต้มไหมตา
กำลังพอดีเลยครับเนี่ย
พอดีต้มเลยนี่
พอดีต้มแล้ว
ต้มพอดีเลย
โอ้
เอานี่ไปใส่ต้มมันบ่
ใบยังใบสมองวะ บ่ลุงมันใบสมองได้อยู่
ขามบด
มันฉิวไหมสูบขามบ่ได้ดอก
ห้างบนแดงก็ได้เลยล่ะ
บัดดียังต่อบัดดียังต่อ
หาบางห้างบนแดงก็ได้เอาย่างไปน้ำร้อนเอาถุงไปใส่เอา
ถุงไปใส่เล่นบ่
ฝุ่นตะวันอยู่ซ้ายฝุ่นหลายฝุ่น
แดง เดี๋ยวไปผมบ่ถุง โอ้พอดีต้มเลยเหรอเนี่ย สามตัวเนาะ แก้มเบียร์เย็น บ่มาต่อยมวยแล้วเหรอ <laughs> ตีอยู่ครับ พักเล่นๆก่อนพักร่างกายไปก่อนครับ <coughs> ใส่อยู่สมุทรสาครน้องตัว พักก่อนพักก่อน จะกลับมาชกมวยตอนไหน กสิกลับอยู่ครับใกล้ไว้ละวันจันทร์ล่ะครับผมเข้าไปค่ายซ้อมมวยกันเอาแท้ได้บัน มากจังวะ มักมีตัวนี้แม่ ก็ฝากกันด้วยครับเด้อออโต้จุดอาวันนะที่ผมปักหมุดไว้นะครับนะออโต้จุดอาวันนะครับเด้อ โอ้นี่ครับบัวป่า บรรยากาศดีดีครับผม บรรยากาศดีแห้งไหล ขอที่เด็ดมื้อนี้นะครับผมไปลอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งด้วยครับเด้อ อยู่สมุทรสาครครับ มานำหาคู่ตัวปุ่นปลาบ่อนหลายหลายปลา ครับผม ปุ่น สุดยอดเลยครับเนี่ย ปุ่น เอาป่าน้ำพีหน่อยปุ่น สวัสดีครับผมสายอันตรพานสายอันตรายขอบคุณครับสวัสดีครับ มาหามดแดงครับเอาไปใส่ต้มปลาคอครับ บ่มีว่ะของต้อย บ่มีว่ะ ก็ผักเกษตรงามงามว่ะ ผักเกษตร เก็บไปกินกับตำฮวงนี่สุดยอดเลย อากาศเย็นเย็นครับผมเย็นสบาย อยู่สมุทรสาครครับมาหาป่าไปต้มครับ เมื่อกี้ล่ะ ได้ปลาคอไปอย่างพ่อต้มๆแล้ววะ อากาศเย็นเย็นครับพ่อแม่พี่น้อง พักฟื้นร่างกายกลับมาสู่ไหมครับผมน้องขอบคุณหลายๆครับ ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ครับไปร้องโอ้ยจะสิวางได้เนาะน้ำหนักก็ได้ <laughs> น้ำหนักหลาย สวัสดีคุณตี้ด้วยนะครับไม่ลืมนะครับคุณตี้นะครับวันอาทิตย์นี้ก็จะหาเงินให้คุณตี้นะครับ มาหักผักเสียดก่อนครับ จะไปกินกับตำหุงครับ น้ำหาเมียได้พ่อพี่น้องอากาศเย็นเย็น ครับผม มานำหาคุณครู <laughs> เมาหลายมือหลายผม3 มือเนาะ บักพงผ้าไปขาควงเย่ ลักเงินเมียอีก 8,000 ไปเล่นมวยเย่เสียแมนยูอีกบักหลายหมื่น ขี้กากแมนยู กูขี้งูดากมึง แมนยู พี่บ่อป่าครับผมพี่ โอ้อากาศดีดีครับผมก็ได้ประคอยหรอวะ ต่อยบ่มีเด้มดแดงวะ ครับ อันนี้บักมี่เพิ่น เป็นเจ้าของที่เด้พ่อใหญ่โอ้เราสุดยอดเด้ อย่าไปลักบกม่วงเขาเด้อ มีดอกบกม่วงครับมีแต่บักแง้วเนี่ยแก่สม
เจ้าของที่50 ไร่
คุณเหลือที่ดินของเราพ่อใหญ่น้อย ได้ปลาคอไปต้มอยู่พี่ฝีมือลูกต่อยก็เรามื้อเนี่ย FC จาก นี่ โอ้ยเนาะผมการบอกว่า <laughs> ถามจริงเมียนี้อีหลีบ่
น้ำเอาแล้ว
ผมนำมาเอาแล้วพี่ไอ้เขาไปฮับเอาไอ้คุณครู่ลุงต่อย โสภา พี่ได้ปลาคอยกับผักเกษตรเราไปเก็บตำหงลง
โอ้ยติดต่อจิ้มลวดลายหมดอยู่โรงงานหัวเมงแต่งงาม
บ่เอาไปเก็บตำหงไป นี่ครับได้ละ ปลาแล้วหลายหลาย
เอาอีกบ่ป่า
พ่อหรอมั้งบอกกันแล้วมั้ง ลุงมีหอยไหมลุงตา บรรยากาศสุดยอดสวัสดีวุฒิชัยด้วยนะครับผมหิวปลาซิ่วก็ดี นะครับวุฒิไกรนะครับผมก็ขอให้ ไปทหารแบบสวยงามนะครับผม FC ปลาจางครับผมมีรายการไปครับผมเพื่อนเข้าไปค่ายอยู่ ยังไม่ได้เข้าไปซ้อมเลยพี่คุณครู่ พี่คุณครู่อยากได้ลูกแง่งพี่เมียข่อยดีได้
บอกลุงร้องเร็วอุ้มอยากกินทุเรียน
ไม่ได้ซื้อให้ เดี๋ยวซื้อให้เอาไหม
บอกลุงร้องอุ้มอยากกินทุเรียน
ยาลาครับขอบคุณครับ
อ่ะบอกใหม่ลุงร้องไม่ได้ยิน
เอาถือเอาก่อนถือเอาผัก
เดี๋ยวผัก
เดี๋ยวจะซื้อทุเรียนให้หาเงินก่อนโอเคไหมสักห้าก่อน
บอกอุ้มอยากกินทุเรียน
เย่ พี่เมียข่อยดีพี่
บอกลุงร้องอุ้มอยากกินทุเรียน
เศร้าเครียด อุ่นเดี๋ยวลุงหนองหอมแก้มป้าก้อยนะ มันจะกินทุเรียนป่ะ พี่เราซื้องัวมาคู่หนึงนะพ่อใหญ่เราอยู่ผู้เดียวเลยครับอยู่สวนของเราครับสวนบ้านอันนี้ลุงต้อยอันนี้ลุงต้อยอันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างจังหวัด อำ ดอนลาวครับผมดอนลาวเขาจะเลี้ยงปลาหมอครับผมปลาหมอปลาเข็งใช่ไหม
ผู้ได้มองคนดูดเห็นบ่
ปลาสลิดปลาสลิดเบาพิษ อยู่แถวไหน อยู่เขาอยู่ ผมอยู่บ้านแพ้วครับแต่มาหาตามาหาปลาไปกินครับผลแล้วเลี้ยงงัวแล้วอยู่ผู้เดียวได้เนี่ย ที่ดินที่ให้เราไล่อะไร เราเลี้ยงแสงทานฟังใน FC จาก ห้วยเม็กครับผมครับ ก็ฝากนะครับเด้อออโต้จุดอาวันนะ กู เข้าไปเฟซเขาแล้วเอาลิงก์ไปให้บ้านนะ
โอเป๊ะโอเป๊ะ
พี่เมียข่อยนำหาเมียข่อยนาบทผู้อยู่พี่ กูใจยิ้มแน่
ต่อ
กูใจยิ้มแน่
อ่ะอุ่นยิ้ม
กูอยากกินเลยนะ
อุ่นอยากกินอะไร
ทุเรียนบ่ โชคดีหายไปไหนครับไม่ต่อยมวยโชคดีมีรายการแล้วครับโชคดีอยู่ค่ายมวยครับพี่ครับมาฉลองยันเมียเยอะครับผม
พูดไปเบื้องปลาสลิด
พี่
มาจะได้เลย
ให้เพิ่นทั้งบาทละลุง
ดูบอ
ลุงศรีละทำโลเก้าขีด
โลเก้าขีด
ปลารวมบ่
ปลาร่วมบ่ ปลาร่วม
ตามตาที่กี่บาท
เพิ่นก็จะเอาอีกไปเบิ่งเฮือนหลังเพิ่นแล้วบอก
เอาอีกบ่
นี่
พี่ เราเลี้ยงงัวตัวละ100 200เอ้ยเอ็นนี่เด้ เป็นเจ้าของที่ไว้หน่อย100 ล้านเด้นี่ครับ
ซื้อไปกิน
โอ้แถวนี้เขาเจ้าเลี้ยงแต่ป่าสลิดเนาะครับเนาะ ซื้อไปคาบ่พี่ไง อากาศดีดีครับผมเนาะ มาหาปลาอยู่ไสน้องร้องครับผมมาหาอยู่ไอ้นี่ครับสมุทรสาครครับ ซื้อปลาไปต้มผุนแล้ววันจันทร์นั่นสิครับกรุงเทพครับ งัวเรา อันนี้เขาเรียกป่าสลิดด้วยครับ สวัสดีกับ500 คนนะครับเด้อไปติดตามช่อง YouTube วันฉลองด้วย FC จาก สมเด็จครับผมบ้านเฮาเนาะสมเด็จครับผม บรรยากาศหาหอยหาปูหาปลาโอ้นี่แหละลูกต้อยมันมีของเฮาจังซี่เนาะ นั่งสว่างเย็นบางครั้งแล้ว อ๋อ <laughs> ตากลับมานะตา
เอาว่าล่ะ
ว่าเราเอาตั้ง
เจ้าของสวนเอาซ้ำพ่อกินก็ได้
เออ
ไก่มีบ่ไก่เรามีหลายอยู่มีบ่
ไก่มีอยู่
ไก่ชนหรือตา ไก่ชนเหรอ
ไก่ชนที่ไหนหมดไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะเดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่
นี่แหละตาเราดีดีครับ เดี๋ยวมาปลาใหม่
แม่มาเอานก
เอาละ
เออบ่ได้เราบ่ได้คันได้เสือน้ำมัว
เหี้ยนกเยอะแยะ
เดี๋ยวตาไป
เออ
นกกวักอะ
เยี่ยวก่อน
อยู่ไหนนกขวักอ่ะ มีไหม
มีเยอะแยะ
จับได้ยัง
ทำไมไม่มาเอาที่
เอาลุงต้อยเอาบ่ นกควักบ่ตอนนี้มีไหมตา
ต่ออยู่นี่แหละ
อ๋อมาต่อเอา นี่เจ้าของบ้านเพิ่นนี่ FC จากสมุทรสงครามครับผมงวนเมียครับ เมียให้ไพ่ได้ตีให้แล้วข่อยเงิน10,000ข่อยกาบอลเขาขึ้น40,000ตัวตาไอ้ตา ตา ตัวเท่าไหร่นะตานี่ไอ้อันนี้ของตาสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ สองตัว30,000 พันเตียง
อันนี้เพิ่นอันนี้เราบ่เนี่ย
คอย ดูนะเตียง
ปลาสลิดเราบอกว่า
เตียง
ได้เก็บ
FC จากค่ายทหารครับผมครับคนรอครับขอบคุณหลายๆคนหนุ่มครับ FC จากเขาสวนกวางครับผม ตาสองตัวนี้เท่าไหร่นะที่ซื้อมา30,000พอดีเลยเหรอFC จากน้องกุศรีครับบ้านเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวละ15,000แบบโอ้โห
ตัวละ15,000ใช่ไหม
เล็ก
ตาเดี๋ยว
วัวลาว
เหรอ เราอยู่ผู้เดียวได้ตา
ถ้าตัวนั้น ถ้า12,000ทุบเลย
FC จากบุรีรัมย์ครับ อย่าไปหาทำให้เมียเสียใจเด้อ แมนยูเบาๆ <laughs> นี่แหละครับผมยอมแมนยูครับบักหลายหมื่นนะครับ
ทีนี้มัน
ไปเลยท่วงผม ท่วงผมย้อนแมนยูผมเปิดอาลาดเลย สกวาตำร่องอีกเอ้ยแม่มัน อยู่ไสครับอยู่สมุทรสาครครับพอดีมาเอาป่าน้ำตาไปกิน เราดีคืออย่างนี้มาเอาประจำ FC ครับสวัสดีครับผม
ไม่ได้ไหมถ้าได้
FC จากแดนสี่ชัดเจนมากขอบคุณครับ มีไอ้ไพ่ที่ให้แล้วข่อยอ้อยข่อยอ้อยก็ได้เนาะ ตากลับแล้วครับตา สวัสดีครับผม ครับ ยังไม่มีเลยตาผมอ้วนอยู่ครับ อ้วนอยู่แล้วก็กำลังจะลดน้ำหนักเดี๋ยวยังไม่ได้ไปซ้อมเลย ครับแต่ตาสมัยก่อนวันฉลองสุดยอดเนาะตาเนาะ ทุกวันนี้แก่แล้วเนาะตา ครับผมตา ครับสวัสดีนะครับตานะครับผมเดี๋ยววันหลังมาหาปลาไปกินใหม่อาทิตย์หน้าถ้ามีจับไว้หน่อย
จะโทรบอกเขานี่
ครับ ครับพวกปลาสลิดพวกอะไรเนาะตาเนาะครับผม เราดีดีพวกนี้เราจับปลาทีละ5 โล 10 โลเมื่อกี้กันเงินเราไป200อันนี้เขาเจ้าเลี้ยงสิได้ครับเนี่ยอยู่ไสคำหัวหน้าอยู่สมุทรสาครครับ พูดนะ
เอาอะไร
พวกมันนี่อันนี้ซาเพิ่นหมดเลยครับของตาหมดเลย
แม่ใคร
แม่อะไรอุ่น
อันนี้บ้านสวนเราบ้าน
บ้านสวนได้บ่แมันเฮียนหลัง
เฮียนเราเฮียนหลังใหญ่
เฮียนเราหลังบักแง่เนี่ยอันนี้คืออันสวนเราเด้
80 ปีแล้วมันแข็งแรง
ป้า80 ปีแล้วบ่
คุณแล้ว
80ดอก
นกควักเต็มเลย
FC จากสุรินทร์ครับลุงเอาลุงไต่ย่ำมาไต่เอาบ่
นกควักกันบ่
เออ
ต่อเอาแล้วนี่คุณมุคนมาต่ออยู่ในป่านี่นี่เราเป็น20
บ่
30ตัวเนาะ
อาทิตย์นี้โอ้ยเฮากลับก่อนเนาะ
รถแกอย่างเนี่ยแกดินไปใส่อะ
นกหลายคือหยัง
บ่บันมาเฮาเฮ็ดเสียงเอาบ่ลุง
เออเขาอัดเสียงเพลง
มาเลยว่าติว่าแต่สวนเด้อวะ บ่
คงครอบครัว แนวดัก
FC ครับผมลุงต่อยกับมีเมียแล้วล่ะ
มามืออยู่
มาเป็นแต่มาเนาะ สวัสดีกล้องไฟด้วยนะครับผม
โอ้ลุงเก๋นี่พระเพจกอดบอกลายเลย
โอ้ ตีเลยอมตี
จืดเนาะ
บ่แซ่บ
สวัสดีครับ เอาไว้ซ้ำนี้ครับ ไปติดตามช่อง YouTube วันฉลองแซฟเวอร์ด้วยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ แล้วก็ฝากคุณฝาก จ่าหมึกไปไหนจ่าหมึกน่าจะโดนจับแล้วครับนะ <laughs> ขายยาอยู่แถวไหนไม่รู้นะครับไอ้หมึกครับผม
เอาพ่อเขาคือผมมา
เอาสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ ไปติดตามออโต้จุดอาวันด้วยนะครับผมที่ผมปักหมุดปักลิงก์ไว้นะครับออโต้จุดอาวันเงินสะดวกคล่องมาก สวัสดีครับ
พ่อเอาดอกลอยหนึงอะไรมันจะ